กราบขอบพระคุณทุกกำลังใจนะคะ ไหนๆคุณภาษาอังกฤษ ขอบคุณคุณภาษาอังกฤษให้หัวใจพลังบวกมานะคะ ภาษาอังกฤษ คุณณรงค์นะคะ คุณภาษาอังกฤษ คุณภาษาอังกฤษสู้ๆนะคะ ขอบคุณค่ะ คุณภาษาอังกฤษ คุณภาษาอังกฤษกดให้แม่ดาแล้วนะ รักนะ ดีใจที่แม่ดาอยู่กับลุงช่าง ขอบคุณนะคะ คุณอนงสู้ๆแม่ดา หนาวมากไหม <laughs> หนาวค่ะ หนาวจนสั่นหมดแล้วนี่ คุณธนวินนะคะ กลับไปโหลดคลิปก่อนค่อยมาทำใหม่ครับ ขอบคุณค่ะ คุณภาษาอังกฤษนะคะ ขอบคุณนะคะ คุณธนวินนะคะ ถ้าไปแล้วก็มันก็คงยาวนะ ไม่อยากกลับเนาะ ไปแล้วก็จะกินข้าวกินยาเลยนะ นี่แม่ดาก็จะไปแล้วค่ะ ไปกินข้าวกินยาก่อนแล้วค่อยมาทำต่อนะคะนี่ ถ้าเรารดน้ำมันแบบธรรมชาติเนาะ มันก็ดีใจนะ ดอกไม้ต้นไม้นะ เขียวงามขึ้นมาทันทีเลยนะ มีน้ำ ถ้าเรารดแต่โคนต้นมัน มันก็ไม่มีชีวิตชีวาแหละ มันก็เย็นอยู่นะ แต่ว่าต้นไม้ดอกไม้มันก็ชอบให้น้ำถึงดอกถึงใบด้วยนะ ยิ่งลมพัดมานี่โชย โอ้ สวยงาม ขอบคุณมากค่ะ คุณน้ำนิ่งดูโฆษณาให้ค่ะ คุณภาษาอังกฤษขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ แม่ดาก็ไม่ค่อยได้แต่งหน้านะคะ ธรรมดา ธรรมดา ธรรมชาติคนบ้านเฮานี่แหละ แต่ก่อนแม่ดาอยู่บ้านยิ่งไม่เคยส่องกระจกนะคะ ผมไม่เคยหวี หน้าไม่เคยส่องกระจกนะคะ ตื่นเช้ามาฟันจะไม่ได้แปรงเลยนะ ก็ถือตะกร้าหนึ่งใบนะคะ ขึ้นเขามุ่งหน้า เก็บเห็ดเก็บผักหวานนะคะ ช่วงนี้เก็บผักหวานเนาะ ช่วงนี้เก็บผักหวานแม่ดาก็จะตื่นตี 4นะคะ ตี 4จับตะกร้าหนึ่งใบนะคะ ไม่ต้องเอาน้ำไม่ต้องเอาข้าวละค่ะ กลับลงมาก็เที่ยงพอดีนะ ใจก็มุ่งมั่นอยู่โน่นแหละค่ะ ต้นผักหวานต้นนู้นต้นนี้ต้นนี้ เพราะว่าเราต้องไปเก็บก่อนเขานะคะ ถ้าเราไปช้า เขาเก็บก่อนก็ไม่ทันนะคะ บางคนเขาเก็บผักหวานขายจนส่งลูกร่ำเรียนหนังสือจนได้เป็นครูเป็นหมอเป็นอะไรหลายอย่างนะคะเนาะ ก็ต้องขอขอบคุณทาง เรียกว่าอะไรนะ ป่ารักเรา เราก็รักป่านะคะ ป่าพึ่งเราเราพึ่งป่าเราก็ทำมาหากินอยู่กับป่าเราเป็นคนหุบเขานะคะ เราอยู่บนภูเขานะคะ เราอยู่กับป่านะคะ กับภูเขาเนาะ คือแหล่งทำมาหากินของเรานะคะ อยู่ในป่านะคะ ไม่ว่าจะเป็นเห็ดเป็นผักหวานเป็นดอกกระเจียวเป็นไข่มดแดงนะคะ สารพัดนะคะ อยู่ในป่านะคะ อุดมสมบูรณ์นะคะเนาะแม้แต่แหล่งน้ำแม้แต่ผลไม้นะคะ เราต้องไปเข้าไปหาเก็บในป่านะคะ เนาะ แต่เราไม่ได้ทำร้ายป่านะคะ เราก็ดูแลรักษาป่าเช่นกันนะคะเนาะ คุณภาษาอังกฤษนะคะ แวะมากดให้แม่ดาค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณภาษาอังกฤษ เพิ่งมาแม่ดาจะไปไหนคะอ๋อจะไปกินข้าวแล้วค่ะ เนาะแม่ดาก็มารดน้ำฝั่งทางด้านหน้าแล้วก็ถอนหญ้านะคะ ถอนหญ้าขึ้น เพราะว่า นี่แหละค่ะ ดอกไม้ของเราก็จะสวยงามเนาะ ดอกไม้ของเราก็จะสวยงามถ้าไม่มีหญ้านะ นี่คือไม้มันคุมหญ้าได้แล้วนะคะหญ้าก็ขึ้นไม่ได้นะคะ แต่ว่าอันนี้มันยังเล็กอยู่นี่ มันยังเล็กอยู่ มัน ต้อง แข่งกับหญ้านะคะ แต่หญ้ามันจะรากของมันจะ ดูดอาหารได้ไวกว่าเนาะก็เลยต้องถอนหญ้าออกนี่ถ้าแบบนี้นะหญ้าคุม ดอกไม้ของเราก็จะไม่ขึ้นนะคะ เราก็จะต้องกำจัดวัชพืชกำจัดหญ้าออกก่อนนะคะ แล้วกองไว้ต่อไปนะคะ เราก็จะได้เก็บเห็ดกอหญ้านะคะ กินได้นะคะ เนาะอุ้ยแม้แต่นกน้อยก็ยังมานะคะ นี่ แม้แต่นกน้อยก็ยังมากินน้ำ มากินน้ำในสวนดอกไม้นี่แหละค่ะ นี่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 เห็นไหมเห็นไหม เดี๋ยวแม่ดาให้ดูนะ ไหนเนาะไหนเนาะอยู่ไหนเนาะดอกนกน้อยเนาะ นี่เจ้านกน้อยมากินน้ำ